สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับ ประจำวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ ก็เริ่มด้วยหุ้นเด่นจานร้อนนะครับ ตัวแรกก็คือตัว จี แอล นะครับ Group List นะครับ แม้ผลกำไรในไตรมาส ไตรมาสสามเนี่ยจะออกมาดีกว่าคาดนะ แต่ราคาตรงนี้เนี่ยก็วิ่งเกินราคาพื้นฐานที่ เจ็ดสิบหก บาทมาแล้วนะครับ ประกอบกับความเห็นของทางเทคนิคเนี่ยที่มองช่วงที่พักตัวบริเวณ เจ็ดสิบ บาทนะ เครื่องมือที่เข้าสู่ Overbought นะครับ แล้วเนี่ยแต่ยังสามารถดีดตัวจาก ฐานขึ้นมาค่อนข้างไกลเนี่ยยิ่งสูงก็ยิ่งเสี่ยงนะครับ ที่จะลงมาหาฐานเดิมอีกรอบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แนะนำให้ทยอยขายนะครับตัว จี แอล นะครับ เหมราชนะครับ ราคาเทรด sideway ในกรอบกว้างๆนะฮะแล้วก็ยังมี อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันเนี่ยเป็นแนวรับ ก็ถือว่ามีฐานราคาที่แข็งแรงนะครับ อย่างน้อยก็น่าจะเล่นในกรอบของ sideway ขึ้นขายที่ สามจุดสี่สอง บาทได้นะฮะสอดคล้องกับมุมมองด้านพื้นฐานที่ มองยังน่าเทรดนะครับ แล้วก็งบประกาศงบไตรมาสสามเนี่ยก็ดีออกออกมาดีนะครับ แล้วก็เริ่มเดิน โรงไฟฟ้าในครึ่งไตรมาสนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะเติบโตต่อเนื่องจากโรงไฟฟ้า แล้วก็ธุรกิจที่ดินที่ยอดรอโอนยกไปเป็นปีหน้านะครับ พี อี เนี่ยเท่ากับ อมตะนะฮะแต่ growth เนี่ยดีกว่ามากนะครับ มองราคาพื้นฐานรวมธุรกิจไฟฟ้าเนี่ยที่ สามจุดสี่ศูนย์ บาท ก็แนะนำเก็งกำไรนะครับ ตัว C-Fresh นะครับ แม้จะมีการพักตัวไปบ้างนะฮะแต่ก็ยังอยู่ในกรอบ up trend ได้นะครับ แล้วก็ยังน่าจะอยู่ในขาขึ้นนี้ต่อไปนะครับ เพราะเครื่องมือ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเริ่มฟื้นตัวแล้ว ในแง่ผลประกอบการนะครับพบกำไรในไตรมาสสามของ C-Fresh เนี่ย ดีมากกว่าที่คาดนะฮะ อันนี้ก็จากรายการพิเศษที่เข้ามาถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้าน แต่หากดูเฉพาะจากการดำเนินงานเนี่ยก็ต่ำกว่าคาดนะครับ แล้วก็แนะนำแค่เพียงเก็งกำไรราคาพื้นฐานมองไว้ที่ สิบสอง บาทนะครับ วันนี้ก็ มีข่าวนะครับในเรื่องของ เอ็ม คอท นะครับประกาศกำไรออกมานะครับ ก็ต้องถือว่ากำไรที่ออกมาเนี่ย ดีมากนะครับ โตถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับมาอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านนะครับแล้วก็ยังดีขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ ซึ่งหากดูตามฤดูกาลแล้วเนี่ยไตรมาสสามปกติกำไรจะต่ำกว่าไตรมาสสองนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าไตรมาสนี้เนี่ย ทำผลการดำเนินงานได้ดีมากนะครับ แล้วก็ดีกว่าที่เราคาดไว้ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ โดยตัวรายได้เนี่ยก็ถือว่าอยู่ใน in line ที่เราคาดเอาไว้นะเพิ่มขึ้นแค่เพียงเล็กน้อยนะโทษทีครับ เพิ่มขึ้นกว่าที่เราคาดไว้เล็กน้อย แล้วก็ดีกว่าปีก่อนเนี่ยถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยหลักเนี่ยมาจากโทรทัศน์นะครับ โตไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะวิทยุโตอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่สามารถควบคุมต้นทุนแล้วก็ค่าใช้จ่ายบริหารได้ดีมากนะครับ แล้วก็เป็นเหตุผลที่ทำให้กำไรเนี่ยออกมาดีกว่าที่เราคาดเอาไว้นะครับ ซึ่งเราจะพิจารณาปรับประมาณการขึ้นนะฮะหลังประชุมนักวิเคราะห์ในพรุ่งนี้นะครับ ก็แนะนำเก็งกำไรนะครับ อิงราคาพื้นฐานเดิมก่อนที่ สามสิบเจ็ด บาทนะครับ วันนี้ก็มี warrant เข้ามาใหม่หนึ่งตัวนะครับ ก็คือตัว Dimate วอ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้เนี่ยให้สิทธิ์กับผู้ถือหุ้นนะครับ ก็คือ เอ็กซ์ เอ นะครับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะครับ โดย สอง หุ้นเดิมเนี่ยจะได้ หนึ่ง ใบสำคัญแสดงสิทธิ์นะครับจำนวนที่จะเข้าเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ ล้านหน่วยนะครับ อัตราการใช้สิทธิ์ก็คือ หนึ่ง ใบสำคัญต่อ หนึ่ง หุ้นสามัญที่ ห้าสิบ สตางค์นะครับ อายุเนี่ย ห้า ปีนะครับ จะใช้สิทธิ์ได้เนี่ยหลังจากครบอายุ สอง ปีไปแล้วนะครับ โดยครั้งแรกเนี่ยจะใช้สิทธิ์ที่วันที่ สามสิบธันวาปี ห้าเจ็ด นะฮะ แล้วก็ครั้งสุดท้ายก็ หนึ่ง พฤศจิกาปี หกสิบ แล้วก็ในระหว่างนั้นเนี่ยก็จะใช้สิทธิ์ได้ทุกๆสิ้น มิถุนากับ ธันวานะครับ เราลองมาดูการประเมินมูลค่านะครับ หากประเมินมูลค่าที่แท้จริงหรือ intrinsic value นะครับ ก็คือเอาราคาแม่เนี่ยลบด้วยราคาใช้สิทธิ์นะครับเอ่อ Diamond วหนึ่งเนี่ยจะมีมูลค่าเหมาะสมอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด บาทนะครับ อันนี้บนราคาปิดของ Diamond ตัวแม่เนี่ยเมื่อวานที่ปิดอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเจ็ด บาทนะครับ แต่หากประเมินด้วยวิธี Black-Scholes model นะครับเอ่อ volatility ที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย volatility เขาอยู่ที่สักประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ risk free rate ที่ สามจุดศูนย์แปด dividend yield ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อ Diamond วหนึ่งเนี่ยเมื่อเทียบกับตัวแม่ที่ปิดที่ หนึ่งจุดหกเจ็ด บาทเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้า ถึง หนึ่งจุดสามหก บาทนะครับ
ค่ะ ก็เมื่อวานประกาศงบไปอย่างที่เมื่อพูดสักครู่พูดไปเรื่อง C Fresh นะคะ ก็ ออกมา สองร้อยยี่สิบหก ล้านนะคะ ก็ถามว่าดีกว่าคาดไหมก็ดีกว่าคาดนะคะ จากรายการพิเศษในการซื้อกิจการเข้ามานะคะ ก็มีการปรับปรุงรายการในบางส่วนในส่วนนี้เข้ามาด้วยนะคะ คือซึ่ง quarter นี้เนี่ยน่าจะเป็น quarter เอ่อที่มีผลประกอบการถ้าไปดูจากงบอาจจะแปลกๆนิดนึงในเรื่องตรงส่วนนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยว สัปดาห์หน้าจะมีประชุมนักวิเคราะห์นะคะ ก็คงจะจะถามว่ายังมีรายการเหล่านี้อีกหรือไม่นะคะ ในไตรมาสถัดๆไปนะคะ ในแง่ของยอดขายเองเนี่ยต้องบอกว่าเพิ่มขึ้นนะคะ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในการรวมการดำเนินงานในต่างประเทศเข้ามานะคะ margin เนี่ยอาจจะต่ำกว่าคาดนะคะ เนื่องจากว่า มีการปรับปรุงในเรื่องของการ บันทึกรายการเข้าไปนะคะ จากเดิมเนี่ยเคยที่ตั้งไว้อยู่ที่ค่าใช้จ่ายในการบริหารเนี่ยก็ปรับไป ปรับปรุงในรายการต้นทุนขายนะคะ ก็ทำให้ margin เนี่ยต่ำกว่าที่คาดนะคะ แต่ในทางกลับกันนี่ก็จะเห็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ต่ำกว่าคาดเช่นกันนะคะ ถามว่าแนวโน้ม quarter สี่เนี่ยก็คงอ่อนลง คิว คิว นะคะ ประเด็นก็คือในเรื่องของราคาวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็ทำให้ margin โดยรวมเนี่ยอาจจะอ่อนลงนะคะ ในส่วนนี้เองเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าอาจจะมีการปรับในเรื่องของประมาณการในปีหน้าลงนะคะ จากต้นทุนวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ราคาปัจจุบันเนี่ยก็แนะนำทยอยซื้อนะคะ ก็มองในเรื่องของ dividend yield ที่ค่อนข้างดีนะคะ อยู่ระหว่างปรับราคาเหมาะสมนะคะ แล้วก็ในส่วน เอส เอ็ม ที ก็บอกว่ากำไรบรรทัดสุดท้ายเนี่ย ห้าร้อยห้าสิบสี่ ล้านก็ดีกว่าที่คาดเช่นกันนะคะ ประเด็นของที่ดีกว่าคาดเนี่ยต้องบอกว่าหลักๆคงมาจากเรื่องเงินชดเชยความเสียหายน้ำท่วมเนี่ยที่เดิมเราเคยบอกว่าจะอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก หกร้อยสิบ ล้านนะคะ แต่จริงๆ book เข้ามา หกร้อยสี่สิบแปด ล้านนะคะ ยอดขายเนี่ยจะเห็นว่าเพิ่มขึ้นถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ประเด็นของการเพิ่มขึ้นเนี่ยก็คือโรงงานที่กลับมาผลิตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังน้ำท่วมนะคะ แต่ถามว่า margin มีไหมก็ยังขาดทุนอยู่นะคะในเรื่องนี้นะคะ เพราะว่า utilization rate เนี่ยก็ยังไม่ถึงจุดคุ้มทุนได้นะคะ operation เนี่ยขาดทุน เก้าสิบเจ็ด ล้านนะคะ แต่ว่าหากเทียบกับ quarter ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือดีขึ้นนะคะ ลดลงไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ผลประกอบการ ในที่ต่ำกว่าคาดส่วนหนึ่ง คิว สี่ เนี่ยก็ยังขาดทุนอยู่นะคะ เพราะว่า utilization rate เนี่ยก็ยังไม่ดียังไม่ถึงจุดที่กำไรได้นะคะ อาจจะปรับประมาณการลงนะคะ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่มองในเรื่องของตัว margin หรืออะไรอื่นๆเนี่ยยังไม่ได้เป็นอย่างที่เราประมาณการไว้นะคะ ตัวนี้แนะนำแค่ถือนะคะ ระวังราคาเหมาะสมเนี่ยปรับใหม่นะคะ แล้วก็ ซี พี เอฟ ก็มีมีมีพูดไปบ้างนิดหน่อยแล้วในเรื่องของงบ quarter สามนะคะ ก็จะข้ามไปนะคะ ก็จะมาพูดถึงว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงนะคะสำหรับ ซี พี เอฟ นะคะ ก็ในเรื่องของแนวโน้มราคาเนื้อสัตว์เนี่ยทั้งไก่ทั้งหมูเนี่ยก็มีการฟื้นตัวขึ้นนะคะ ประเด็นของการเพิ่มขึ้นเนี่ยก็มาจากในเรื่องของตัวการ cut supply เนี่ยก็มีอยู่บ้าง แล้วก็ในเรื่องไก่เองเนี่ยก็มีโรคระบาด แล้วก็ ถามว่าในไตรมาสสุดท้ายเนี่ยก็น่าจะเป็นไตรมาสที่จะมีกำลังซื้อทั้งในประเทศแล้วก็ส่งออกนะคะ ราคาเฉลี่ยในปี ห้าหก เนี่ยทางผู้บริหารคาดว่าน่าจะเพิ่มขึ้น year on year นะคะ ส่วนแนวโน้มราคาวัตถุดิบเนี่ยข้าวโพดกับกากถั่วเหลืองเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นปัจจัยที่ยังกดดันต่อผลประกอบการไปอีกสัก หนึ่งถึงสอง ไตรมาสนะคะ เนื่องจากมองว่าราคา วัตถุดิบเนี่ยน่าจะทรงๆอยู่แถวนี้ไปนะคะ น่าจะเห็นราคาที่ลดลงได้เนี่ยน่าจะเป็นครึ่งปีหลังมากกว่านะคะสำหรับ ตัวข้าวโพดหรือกากถั่วเหลืองนะคะ จากปริมาณผลิตที่มากขึ้นนะคะ ทางฝ่ายปรับในส่วนของประมาณการปี ห้าห้า ลงจากเดิมเล็กน้อยนะคะ คาดหมายในเรื่องของยอดขายเองเนี่ยคือไม่มีปัญหาเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็รวมในเรื่องของ ซี พี พี เข้ามาด้วยนะคะ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน ล้านนะคะ โดยประมาณนะคะเอ่อ margin อ่อนลงนะคะ เทียบ year on year นะคะ ประมาณการกำไรสุทธิเนี่ยรวมเบ็ดเสร็จเนี่ยก็คือ สองหมื่นห้าร้อยเก้าสิบหก ล้านนะคะ เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของ ปี ห้าหก เนี่ย เอ่อมองว่าผลการดำเนินงานจากการดำเนินงานปกตินะคะ น่าจะกลับมาเป็นเติบโตได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ ประเด็นก็คือในเรื่องของตัวทางบริษัทเองเนี่ยถามว่าการให้น้ำหนักการลงทุนเนี่ยการให้น้ำหนักการเติบโตของผลประกอบการเนี่ยคงอยู่ในที่ต่างประเทศนะคะ โดยเฉพาะที่จีน เวียดนาม อินเดีย ฟิลิปปินส์ แล้วก็รัสเซียนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็มาจากประชากรที่มากนะคะทำให้การบริโภคเนี่ยก็จะเติบโตได้นะคะ คาดว่าในต่างประเทศเนี่ยอัตราการเติบโตต่อปีเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีใน ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยยังมีความเป็นไปได้อยู่นะคะ เน้นในเรื่องของกลุ่มอาหารมากขึ้นนะคะ ซึ่งจะลดความผันผวนของตัวผลประกอบการจากเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็ ประมาณการปีหน้าเนี่ยคาดว่ายอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนใหญ่ก็ยังมาจากสอง สองปัจจัยที่เมื่อสักครู่กล่าวมานะคะ ราคาเนื้อสัตว์ฟื้นตัวนะคะ margin เนี่ยกลับมาดีขึ้นนะคะ รับรู้กำไรจาก ซี พี โอ เนี่ยก็ยังเติบโตได้นะคะ ตามที่ ซี พี โอ ซี พี โอ มีการเพิ่มขึ้นทั้งของสาขาแล้วก็กำไรนะคะ คาดว่าอย่างน้อยก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กำไรสุทธิในปีหน้าเนี่ยถ้าดูเฉพาะ บรรทัดสุดท้ายเนี่ยคาดว่าจะลดลงไป ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ year on year นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย อ่า หนึ่งหมื่นห้าพันห้า บาทล้านบาทนะคะ แต่หากพิจารณาจากกำไรปกติเนี่ยคาดว่าจะเพิ่มขึ้นถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัว ซี พี เอฟ เนี่ยต้องบอกว่าเมื่อวานนี้อาจจะมีประเด็นในเรื่องของการขายหุ้นออกไปนะคะ สามร้อยยี่สิบสอง ล้าน ราคาเฉลี่ยที่ประมาณสัก สามสิบสามจุดแปด ถึง สามสิบสี่จุดเก้า นะคะ ทำให้เมื่อวานนี้เนี่ยราคา หุ้นเนี่ยก็ปรับลงจากข่าวที่เกิดขึ้นนะคะ แต่เรามองว่าแนวโน้มราคาเนื้อสัตว์ที่ฟื้นตัวเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยบวกต่อผลประกอบการในปีหน้านะคะ ตัวนี้เนี่ยแนะนำทยอยซื้อนะคะ ราคาพื้นฐานเป็น สามสิบแปด บาทนะคะ เราปรับประเมินจากการเดิมที่ใช้ พี สิบห้า เท่าเป็น Sum of the Parts นะคะ ซึ่งรวมในส่วนของตัว ซี พี เอฟ เนี่ยมูลค่าจะอยู่ที่ประมาณสักเกือบๆยี่สิบสอง บาท แล้วก็มูลค่าของ ซี พี โอ ที่ ซี พี เอฟ ถืออยู่เนี่ย ประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือ สิบหกบาทยี่สิบ นะคะ
ศุภาลัยนะครับ งบก็ ลดลงตามคาดนะครับ แต่ คิว สี่ นี่จะกลับมาดีนะครับ เพราะมี backlog ตุนอยู่ เจ็ดพัน ล้านนะครับ แต่ปีหน้าเนี่ย เอ่อเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยวางแผนการทำโครงการคอนโดเนี่ย ขาดช่วงไปนะครับ เพราะฉะนั้นปีหน้าจะมี backlog ไปรอน้อย ปีหน้ากำไรจะชะลอการเติบโต เติบโตไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ผู้ประกอบการรายอื่นเนี่ย คิว สี่ ก็ดี ปีหน้ายังโตเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเรามองตัวนี้เนี่ย พี อี เกินค่าเฉลี่ยในอดีตไม่น่าจะมีพรีเมียมมากนะครับ คงคำแนะนำทยอยขายนะครับ สิบสี่บาทห้าสิบ ราคาพื้นฐานเหมราชนะครับ กำไรเพิ่มขึ้น สาม เท่าตัว อันนี้ เป็นผลจากยอดโอนที่ดินนิคมดีนะครับ แล้วก็โรงไฟฟ้าเคโก้วันเริ่มเดินนะครับ มีกำไรเข้ามาในไตรมาสนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าดูโรงไฟฟ้าปีหน้าเดินเต็มปีนะครับ แล้วก็การขายที่ดินปีนี้ซึ่งจะยกไปรับรู้ปีหน้านะครับ ก็คิดว่ายังพอมี upside ในการเทรดนะครับ มองราคาพื้นฐาน สามจุดสี่ Land and House นะครับ ก็งบออกมาโดดเด่นนะครับ จากยอดโอนที่ดีนะครับ รับรู้ส่วนแบ่งกำไรบริษัทร่วม ซึ่งมีกำไรสูง จากการรับรู้กำไรขายอาคารเข้ากองทุนนะครับ งบ เก้า เดือนคิดเป็น เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการ ยังยืนประมาณการตรงนี้นะครับ แนะนำทยอยซื้อราคาพื้นฐาน เก้า บาท สำหรับวันนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ